เคาน์เตอร์มวลเบา Q-CON นั้นนะครับจากการที่ทาง Q-CON นั้นเตรียมมาไว้สำหรับความพร้อมให้กับทุกท่านที่ต้องการที่จะติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวหรือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นในการติดตั้งไม่ยากครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่เขาทำมาสำเร็จรูปนะครับชิ้นส่วนแรกนะครับประกอบด้วย ผนังด้านข้างหรือว่าเป็นขารับนะครับที่เรามีสัญลักษณ์มาก็จะเป็น ซี ซี นะครับก็คือเป็นขารับหรือผนังด้านข้างในส่วนของพื้นนั้นนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ Q-CON ก็จะทำไม้เรียบร้อยที่มีสัญลักษณ์ก็คือ ซี เอฟ นะครับในส่วนของพื้นจากขารับจากพื้นนะครับมาส่วนที่เป็น top แล้วนะครับเพราะในส่วนของ top นั้นก็จะมีสามแบบนะครับแบบแรกก็คือที่เป็นสัญลักษณ์ ซี ที คือเป็น top แบบเสมอที่จะไม่มีการเจาะฝังวัสดุใดๆนะครับส่วน top แบบที่สองนะครับจะเป็น ซี จี ก็คือเป็นชุด top ที่เจาะรูไว้ให้แล้วเราสามารถเจาะไว้สำหรับในส่วนของฝังที่เป็นเกี่ยวกับ หัวแก๊สหรือว่าเตาแก๊สได้นะครับส่วนอีก top อีกแบบหนึ่งนะครับที่มีสัญลักษณ์มาคือ ซี เอส นะครับเพราะ ซี เอส เนี่ยครับไปดูนะครับเรามีสัญลักษณ์ให้ดูเป็นตัวอย่างที่เป็น ซี เอส นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ซี เอส นั้นสามารถเจาะ top ไว้สำหรับใส่อ่างซิงค์ทั่วๆไปได้นะครับนี่คือองค์ประกอบของ เคาน์เตอร์มวลเบา Q-CON นะครับทีนี้ ขั้นตอนในการติดตั้งเคาน์เตอร์มวลเบา Q-CON นั้นนะครับมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากอย่างที่บอกนะครับว่าติดตั้งง่ายแล้วก็สะดวกนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ท่านต้องเลือกแบบของเคาน์เตอร์ให้ได้ตามแบบก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบตัว L นะครับแบบตัว U นะครับหรือว่าแบบตรงหรือแบบไอซ์แลนด์นะครับหลังจากที่ได้แบบได้พื้นที่แล้วนะครับเราวัดขนาดของพื้นที่ให้พร้อมกับการติดตั้งหลังจากที่เราวัดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจุดแรกที่เราตั้งก็คือใช้ขาตั้งที่เราเรียกว่า ซี ซี นะครับก็จะเป็นขาตั้งโดยใช้ ปูนก่ออิฐมวลเบานะครับปาดไปที่ฐานของขาตั้งนะครับแล้ววางไว้กับพื้นในจุดที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยึดให้แน่นด้วยเหล็ก metal strap นะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับหลังจากนั้นเราก็วางในส่วนที่เป็นพื้นหรือที่มีสัญลักษณ์คือ ซี เอฟ นะครับการวางกับพื้นนั้นเพื่อความแข็งแรงนะครับควรใช้ปูนก่ออิฐมวลเบานะครับปาดหรือทาไว้บนพื้นของแผ่นพื้นสำหรับในส่วนของพื้นนั้นให้เต็มนะครับวางไปจะได้เป็นการยึดเกาะเพื่อความแน่นหนาและความแข็งแรงนะครับแล้วถึงจะไปติด ซี ซี หรือด้านฝั่งขารับด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นคือในการติดตั้งขารับและพื้นด้านใต้เพื่อความแข็งแรงหลังจากนั้นเราก็สามารถนำตัว top นะครับมาวางได้ตามแบบที่เราเลือกไว้นะครับสำคัญนะครับว่า top นั้นนะครับมีการเสริมเหล็กไว้มีความแข็งแรงนะครับในส่วนจุดที่เจาะนั้นนะครับทาง Q-CON เจาะรูไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนที่เป็น ซี เอส หรือในส่วนของ ซี จี นะครับนั่นคือเจาะไว้เรียบร้อยแล้วเราสามารถเจาะเพิ่มนะครับ ให้ทำให้เลื่อยนะครับ หรือใบตัดนั้นสามารถตัดเข้าไปในช่องว่างตรงนี้ได้ เราจะได้ช่องตามขนาดที่เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ซี ที นั้นนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเรียบที่ไม่มีการเจาะนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราสามารถใช้ ปูนฉาบอิฐมวลเบานะครับ ฉาบไปบนเคาน์เตอร์ได้นะครับ เคาน์เตอร์มวลเบาไม่ว่าจะเป็นผนัง ไม่ว่าจะเป็น top ไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับ ฉาบเรียบร้อยด้วยปูนฉาบอิฐมวลเบา แล้วก็สามารถปูกระเบื้องนะครับ ด้วยกาวซีเมนต์หรือปู top ด้วยแกรนิตแกรนิโต้ต่างๆ ได้ตามความชอบและความต้องการนะครับ นั่นคือความแข็งแรงความรวดเร็ว แล้วก็ คุณภาพที่ดีนะครับ จากการที่มีเสริมเหล็กอยู่ข้างในจาก Q-CON ครับ